สวัสดีนะคะเพื่อนๆ โอ้ย <laughs> จะดีใจหรือว่าอะไรดี โอ้ย ตะกี้ไปตลาดมาเนาะ พี่พลอยไปตลาดมาตะกี้นี้ ไปหาซื้อกับข้าว ไปหาซื้ออะไรมาไว้เนาะ แล้วทีนี้พี่พลอยก็ ร้านที่ตรงที่พี่พลอย <laughs> ร้านตรงที่พี่พลอยไปซื้ออะ เอ้า แล้วร้านนี้ก็ไปไหนละ เอ้า ไปกักตัว โอ้ย ร้านที่พี่พลอยไปซื้อของนั่นแหละ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ แล้วตะกี้นี้ก็เดินออกไป เดินออกไป อ่า อ่ากำลัง อ่า ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปนี่แหละ จะไปซื้อกับข้าวนี่แหละ เอ้า เห็นชุด อ่า เจ้าหน้าที่อะไร อะไรที่ก็ใส่เป็นชุดชุด พี วี ที หรืออะไรนี่แหละ กำลังฉีดพ่นอยู่เลย อ้าว ไกลๆพี่พลอยนี่แหละ ก็ยังว่าตอนนี้รอบตัวพี่พลอยเลยนะ เพื่อนๆก็บอกว่าพี่พลอยระวังระวังระวังหน่อยนะ แบบว่านั่นๆหน่อยนะ เพราะว่าทางพี่พลอยอยู่เยอะมากก็ จะทำไงได้อะเนาะ ไม่หลีกไม่พ้นเลยอะ รอบตัวพี่พลอยเลยนะคะนี่ พี่พลอยก็ไม่อยากจะออกไปไหน แต่ว่าไม่ออกไปพี่พลอยก็ไม่มีอะไรทานอย่างเงี้ย ไม่อยากจะออกไป แต่ทำไงเนาะ พูดถึงอะ มันเป็นยังไงก็เป็น <laughs> ค่ะ พี่พลอยก็ไปได้ผลไม้มาเนาะ เนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย วันนี้ได้ผลไม้มา ได้กล้วยมาด้วย แล้วก็ได้แก้วมังกรมาเนาะ เพื่อนๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ได้แอปเปิลมา แอปเปิลมานะคะ แล้วก็ได้ลูกพลับมา ซื้อไม่เยอะหรอก ซื้ออย่างละหน่อยเนาะ เพราะพี่พลอยจะไม่ทานเยอะ ค่ะ ได้ลูกพลับแล้วก็ได้ส้มมาเนาะ เมื่อวานนี้ อันนี้คือผลไม้ของพี่พลอยนะคะ เพราะว่าพี่พลอยเป็นคนที่ว่าขาดผลไม้ไม่ได้ ค่ะ แล้วก็อยากจะทานยำอีกแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำหรอกนะ ซื้อมาไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆนะคะ ยำวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นเนาะ ซื้อวุ้นเส้นมาด้วยนะคะ แล้วก็หมูยอมาด้วยนะคะ ซื้อมาไว้ แต่ยังไม่ได้ทำหรอก ยังไม่ได้ทำหรอก พี่พลอยก็กะว่าเดี๋ยวซื้อมาไว้ก่อน แล้วก็จะค่อยๆทำทีหลัง แล้วก็ซื้อไข่มาด้วย ไข่ก็หมดพอดีไง ซื้อไข่มาด้วย เพราะว่าพี่พลอยเขาจะเป็นคนที่ว่าขาดไข่ไม่ได้ ต้องทานไข่วันละใบเนาะ ซื้อมาติดไว้ <laughs> มะนาววันละลูก <laughs> ซื้อมะนาวอีกอันเก่ายังเหลืออีกสามลูกใหญ่ๆเลยนะตอนนี้ ค่ะ มะนาวนะคะ เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ หอมหัวแดงก็หมด อ้าว ซื้อหอมหัวแดงมาอีกทีนี้ เอา เนี่ย แค่นี้ก็กินนานมากเลยเนี่ย แค่นี้ นะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็อยากกินฟักทอง ผัดฟักทองอีก เพราะว่าวันนั้นทานอร่อยนะคะ ซื้อมา บอกคุณยาย หนู หนูไม่เอาเยอะได้ไหม เอานิดเดียว ว่าทำจะทำมื้อเดียวอะไรประมาณเนี้ย <laughs> แล้วก็ทำมาให้ ท่าทางจะมันน่าดูเลยเนี่ย ออกนวลๆเลยอะ เนาะ พี่พลอยคิดว่าเนาะ น่าอร่อย ได้ของมาเยอะเลยนะคะ แล้วก็มีต้นหอมผักชีนะคะ เนี่ย ได้ต้นหอมผักชีมาด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ค่ะ นะคะเนี่ยได้ต้นหอมผักชี อ่าอันนี้อันนี้ต้นหอมผักชีเอาไว้ใส่อ่ายำเนาะอันนี้คือไว้ใส่ผัดฟักทองก็เรียกว่าใบโหระพาใช่ไหมอันเนี้ยค่ะ อร่อยนะคะ อร่อย แล้วก็วันนี้ก็ได้กับข้าวอันนี้มาเลยแบบซื้อสำเร็จมาเลยต้มแซ่บนะคะเดี๋ยวทานกับพี่พลอยนะจ๊ะเดี๋ยวทานด้วยกันเนาะเดี๋ยวพี่พลอยจะทำให้ดูนะคะเดี๋ยวทานกับพี่พลอยนะคะ เนี่ยวันนี้พี่พลอยก็ไม่ได้อะไรได้อะไรอ่ะได้แค่นี้แหละพี่พลอยนะ ว่า ก็มีผลไม้แค่นี้เดี๋ยวอันนี้ก็คือทานทานวันนี้ <laughs> เดี๋ยวทานด้วยกันนะคะเดี๋ยวทานกับพี่พลอยเนาะก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็มา รีวิวให้ดูว่าเออวันนี้ไปตลาดมา <laughs> กลัวก็กลัวก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> กลัวก็ต้องไปเนาะทำไงแล้วแม่ค้าเขาก็คนเยอะนะแม่ค้าบอกว่าเอาถ้าเกิดว่าถ้ายังไงแล้วเราจะทำไงทำมาหากินยังไงว่า ก็สู้ต่อไปแต่เขาก็ว่าไม่แรงหรอกนะเขาว่าสายพันธุ์ใหม่ก็ไม่แรงหรอกเขาว่านะว่าพวกเราก็มีวัคซีนกันหมดแล้วเขาก็ไม่ค่อยกลัวกัน เขาก็บอกว่าเขาก็มีวัคซีนกันหมดแล้วเขาว่างั้นสายพันธุ์ใหม่มันก็จะไม่แรงเหมือนอันเก่าๆเห็นเขาว่านะ พลอยก็ไม่รู้จะทำอะไรถามว่ากลัวไหมกลัวค่ะ <laughs> บอกตรงว่ากลัว แต่ว่ากลัวก็ทำไงได้อะ พี่พลอยไม่เคยออกไปไหนเลยนะนานๆจะลงไปสักครั้งลงก็ไปซื้อของแล้วก็รีบขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยไม่ว่าพี่พลอยก็ เนาะแต่ทำไงได้อะทั้งใครจะมาซื้อให้เราทานล่ะ มันจะทำยังไงเนาะ ค่ะวันนี้ก็แค่นี้เนาะพี่พลอยก็ว่าเออเนี่ยออกไปข้างนอกไปซื้ออะไรมาทานกันเดี๋ยวนะ ว่าเดี๋ยวมาทานกับพี่พลอยนะคะเดี๋ยวพี่พลอยจะทานข้าวเนาะเดี๋ยวทานด้วยกันนะคะเนี่ยพี่พลอยก็มีแค่นี้แหละของนะคะเอาไว้เก็บเก็บไว้อันนี้ก็ได้สองสามมื้ออยู่หรอกเนี่ย สองสามมื้ออยู่ เก็บใส่ตู้เย็นไว้เพราะว่าอันเก่าก็ยังไม่หมดค่ะได้ประมาณสามมื้ออยู่หรอกอาหารนะพี่พลอยก็จะซื้อมาอย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่งจะไปสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยจะซื้อมาเก็บไว้ กันนะคะเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะบอกว่าเออไปตลาดมาได้ของมาแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะนะคะถ้าอย่างนั้นคลิปนี้นะคะบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวพี่พลอยจะทานข้าวนะคะนะคะแค่นี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวพี่พลอยก็ได้ข้าวเปล่ากับอันนี้แค่นั้น อ่ะเดี๋ยวพี่พลอยจะทานข้าวนะคลิปนี้บ๊ายบายจ้า